สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ 3 นาทีกับอัยการแผ่นดิน ท่านผู้ชมอาจจะเคยพบเห็นการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ผ่านทางสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์ ทางสื่อออนไลน์ หรือตามหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งปัญหาดังกล่าวนั้นถือเป็นปัญหาสำคัญในสังคมไทยของเรา ในวันนี้ผมจึงอยากจะขอนำเสนอเรื่องการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ ซึ่งเป็นมาตรการหนึ่งที่แก้ไขปัญหาการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ได้กำหนดคำนิยามของบุคคลในครอบครัว ซึ่งนอกจากจะหมายถึงสมาชิกในครอบครัว ซึ่งท่านและผมเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนั้น ยังรวมไปถึง คู่สมรสเดิม ซึ่งหมายถึงบุคคล ที่ได้จดทะเบียนสมรสกันโดยชอบด้วยกฎหมาย และต่อมาได้จดทะเบียนหย่า และยังรวมไปถึงบุคคลซึ่งอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยา โดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส และบุคคลซึ่งเคยอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยา แต่ต่อมาได้แยกทางกันอยู่ หากท่านเป็นผู้เสียหายจากการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว หรือท่านได้พบเห็นการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ท่านสามารถเดินทางมาพบพนักงานอัยการที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีได้ ทุกที่ใกล้บ้านท่าน ซึ่งพนักงานอัยการ จะให้ความช่วยเหลือท่านทางด้านกฎหมาย และช่วยประสานงานในการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ ต่อศาลเยาวชนและครอบครัว ซึ่งการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพนั้น จะเป็นกรณีที่พนักงานอัยการยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งห้ามมิให้ผู้กระทำความผิด กระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวอีก ซึ่งหากการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนั้น เกิดจากการเสพยาเสพติด หรือการดื่มสุราศาลอาจมีคำสั่งห้ามมิให้บุคคลดังกล่าว เสพยาเสพติด และดื่มสุรา และศาลก็อาจมีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าว ไปบำบัดอาการติดยาเสพติด และอาการติดสุราได้ และในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นคู่สมรสเดิม หรือเป็นบุคคลซึ่งเคยอยู่กินร่วมกันฉันสามีภรรยา และไม่ต้องการพบกับผู้กระทำความผิดอีก พนักงานอัยการสามารถมีคำขอต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้กระทำความผิดเข้าใกล้ผู้เสียหาย และ ศาลอาจมีคำสั่งห้ามไม่ให้ผู้กระทำความผิดเข้าใกล้ที่พักอาศัยหรือสถานที่ทำงานของผู้เสียหาย ตามระยะทางที่ศาลกำหนด นอกจากนี้ศาลอาจมีคำสั่งหรือมาตรการอื่นๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวอีก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังและพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ